ครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจลุงศักดิ์ มักม่วนนะครับวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 พี่น้องตกข่าวของ AB ตกข่าวอยู่ มีแฟนเพจ โทรไปฟ้องครับ <laughs> แฟนเพจอยากระบายความในใจ เกี่ยวกับไลฟ์สดของบอยศิริชัยครับสองมื้อที่ผ่านมาไลฟ์สดยาวๆเพิ่นน่ะประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ถึง นโยบายถึง แนวทางของใจเกินร้อยในฤดูกาลถัดไป ลุงศักดิ์มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร บ่อยากเว้าแห้งนะครับบ่อยากเว้าแห้งบ่อยากวิจารณ์แห้งเดี๋ยวมันสิดราม่ามาลง ลุงอีกนะครับแต่ว่า ในเฮาก็เป็น FC ของ AB and Boy แหละครับ ทุกสิ่งทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องดีขึ้นนะครับ อยากเห็น อะไรที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้น แต่มันก็ได้อย่างเสียอย่างพี่น้อง เดี๋ยวสิเท่าความพื้นความหลัง สรุปไลฟ์สดของบอยศิริชัย ประมาณ มื้อสองมื้อในมื้อนี้มื้อที่3ครับในไลฟ์สดเพิ่น ถึง กับการเปิดเผย ของบอยครับ เพิ่นบอกว่าที่ ขอความที่ไม่ไปสะกิดใจ แฟนเพจสิใจ FC ของ AB คนที่ติดตามแอนมานะครับติดตาม AB อยากเบิ่งแอนบอย แสดงคู่กันอยากเห็นไลฟ์สดกุ๊กๆของแอนบอยจังซี่ล่ะครับ คำหนึ่งเพิ่นหลุดออกมาบอกว่าจะไปคาดหวัง กับไลฟ์สดกุ๊กๆเพิ่นว่าแล้วก็ ฤดูกาลหน้า แอนอรดีสิบ่มีการแล่นงาน มื้อนึงแล่นขึ้น2งาน3งาน แบบนี้สิบ่เห็นอีกแล้วนะครับในฤดูกาลหน้าในปีหน้า ของ แอนอรดีนะครับ การแยกตัวมาจากอรดีแบนด์มารับเชิญกับ วงหมอลำใจเกินร้อย ปีต่อไป ที่แยกแอนออกมาเดียวๆสิ ก็อาจสิบ่เห็นพี่น้อง เพิ่นว่า คือถ้าแยกตัวแอนอรดีขึ้นมาวงใจเกินร้อยคนเดียวนะครับ ค่าจ้างค่าตัวเพิ่น 50,000 เนาะถ้าไปกับ ถ้ามาขึ้นเดียวๆกับใจเกินร้อย แล้วก็สามารถวิ่งไปงานสองงาน ได้จังซี่เนาะครับ สุว่ามื้อนี้แสดงอยู่ที่อุดร มีงานอรดีแบนด์ คอนเสิร์ตอรดีแบนด์ แล่นมาก ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของ ใจเกินร้อยอีก งานหนึ่งจังซี่นะครับ มันก็เฮ็ดให้ เงินทองมันก็ได้เนาะพี่น้องน้ำขึ้นคือว่าได้คือแฟนๆ FC จากเบิ่งแอนดอกบอยนะครับ สวัสดีความเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างมันสิเกิดขึ้น มีทั้งข่าวดี กับข่าวดีเบิดนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็สิเกิดความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีน่าดีใจ การจดทะเบียนสมรสการจดทะเบียนสมรสของบอยศิริชัยแอนอรดี ปีหน้า ต้นปีใหม่วันที่4มกราคมที่เพิ่นกำหนดออกมานะครับ กับ FC ทางออนไลน์นี่ สิมีผลกระทบตรงๆบางคนก็ โทรมาฟ้องลุงนะครับลุงบ่ขึ้นไลฟ์สดลุงคือบ่ขึ้นมาไลฟ์แน่ว่าซั่น บ่ขึ้นมาไลฟ์คือบ่ขึ้นมาเว้าแน่ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเพิ่นว่าการจดทะเบียนครับถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าบ่ว่าทางพฤตินัยนิตินัย โดยพฤตินัยตอนนี้ แอนอรดีก็เป็นส่วนหนึ่งของใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ บอยศิริชัยวงอรดีแบนด์ก็เป็นส่วนหนึ่งของ บอยศิริชัย เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมงาน ทั้งสองวงนะครับ ปีต่อไปปีใหม่การจ้างงานอรดีแบนด์ต่อไปนะครับถ้าสิจ้างวงอรดีแบนด์จ้างแอนอรดีต้องจ้างหมดทั้งวงนะครับ สิบ่เห็นซอยแอนมาขึ้นเดียวๆ คือกันกับปีนี้อีกแล้วเพิ่นว่านะครับ ปัญหาคือ ถ้า ราคาใจเกินร้อยตอนปีหน้า ตั้งต้นประมาณ 300,000 นะครับอรดีแบนด์ 130,000 ถึง 150,000 ขึ้นอยู่กับระยะทาง คนที่มีศักยภาพเจ้าภาพที่มีศักยภาพนะครับในการจ้างแอนบอย จ้างอรดีแบนด์จ้างใจเกินร้อยมาอยู่ในวงเดียวกันมาขึ้นเวทีเดียวกัน ถ้าเจ้าภาพบอ เป็นคนที่มีกำลังมีแห้งนะครับเป็นคณะบดีหรือฮักแอนบอยจริงๆนี่ครับ มันกะสิ มีผลกระทบบอกับอัน AB ครับ กับคอนเสิร์ต AB มีผลกระทบบอ ถ้าตามความเห็นของลูกนี่บอกว่ามีผลกระทบแน่นอนนะครับ นั่น กลุ่มที่ ได้รับผลกระทบ กลุ่มที่ ติดตาม AB กับไลฟ์สดกุ๊กกุ๊กจังซี่ นี่มันมีกลุ่มนี่นะครับ คนกลุ่มนี่คน ที่ตาม AB มาจาก AB Story ครับแอนบอยนี่ครับมาจาก AB Story ตั้งแต่ EP 1ถึงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยละ ตลอดถึงคนที่เมาในกลุ่มปิดของ ใจเกินร้อยนะครับคอนเสิร์ต AB ที่เมากันเป็นเดือน300กว่าบาทนี่แหละครับ อยากเบิ่ง AB อยากเบิ่งคอนเสิร์ต AB นะครับ นี่ คือ นอกจากอัน งานหน้าเวที มันสิไลฟ์สด มีผลกระทบบ่คน ยังสิเข้าไปติดตามบ่ยังสิเหมาคือเก่าบ่นะครับหรือสิแยกเป็น EP นี่นะครับ การสิเห็น AB ยากขึ้นครับ เพราะว่ามันก็สิเป็นรับงานกันคนละที่คนละงานสิเหตุกันเฮ็ดงาน ชีวิตส่วนตัวดีขึ้นครับ การเป็นคู่เมียผัวเมียกันตาม กฎหมายที่ในนี้นี่ที่ในนะครับพื้นที่ในเพิ่นก็อยู่นำกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าปีหน้านี่คือสมบูรณ์ครบสมบูรณ์ 100% คือมีการจดทะเบียน แต่สิ่งที่ตามมา ในฤดูกาลถัดไปนะครับ การจ้างงานการจ้าง AB ถ้าจ้างแอนอรดีต้องมีอรดีแบนด์ไปนำอย่างสินะครับเพิ่นก็บอกว่า ในฐานะที่แอนบอย เป็นหัวหน้าวงใจเกินร้อยเป็นหัวหน้าวงอรดีแบนด์ ฉะนั้นต้องมีภาระรับผิดชอบ กับทีมงานของใจเกินร้อยกว่า300ชีวิตกว่ากับอรดีแบนด์ อีกทีมหนึ่งนะครับ เรื่องยากที่สิเห็นแอนบอยมาขึ้นเวทีนำกัน ในปีหน้าในพี่น้องปีนี้คือต้องผ่านไป สัญญาจ้างอันใดที่เพิ่นจ้างไว้แล้วในปีนี้ คือสัญญาจ้างไว้ล่วงหน้านะครับ คอนเสิร์ต AB ที่เพิ่น มีตารางงานมีคิวงานไว้ล่วงหน้านี่ครับคือ ให้ซบเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับน่าสิเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้ไปก่อน ถ้านับไปก็สิประมาณจักเกือบเข้าพรรษา ลงไห้ลงหน้าปีหน้าพุ่นละครับก็สิเห็นแอนอรดีบอยศิริชัยอยู่แบบนี้อยู่นะครับ คนรับงานนี่ก็คนละคนนะครับ คนรับงานคือของสอดนี่คือ ผู้จัดการโต่งนะครับ แต่เรื่องในชีวิตส่วนตัวเพิ่นว่าการจ้างงานน่าสิมีมือหยุดตรงกันจัก3 มื้อเพิ่นว่า จะเป็นวันหยุดพักผ่อนของแอนบอย บางคนก็บ่เข้าใจคำของบอยที่บอกว่า อย่าไปคาดหวังกับไลฟ์สดกุกกุกพี่น้อง นี่เป็นคำนี่ ที่มันกระทบจิตใจของ FC บางกลุ่มเนี่ยพี่น้องเด้อ ที่บอกตรงๆให้ฟังนะครับโทรมาฟ้องลุงครับ อย่าไปคาดหวังกับไลฟ์สดกุกกุก นั่นเลยครับคือ AB เพราะว่า FC ส่วนหลายก็สิเป็น FC นี่แหละครับกลุ่มกุกกุกนี่ครับกลุ่มที่อยู่นำกัน แล้วลุงสิอธิบายได้ครับ บอยอาจสิอธิบายบ่ชัดเจน มันอาจสิเห็นให้ คนเข้าใจผิดได้ ว่า เว้าแบบบ่ถนอมน้ำใจอัน FC จังซี่นะลางคนก็เว้าจังซี่นะพี่น้องเด้อครับบ่ภาษาของลุงเองเด้บ่มันลุงเว้าเองเด้อครับ มี FC บางกลุ่มที่บอกว่าคือเว้าบ่ถนอมน้ำใจ FC แน่ FC ส่วนหนึ่งก็อยากเบิ่งกุกกุกอย่า แต่ว่าออกมาบอกว่าอย่าไปคาดหวังกับอันไลฟ์สดกุกกุก บอยเพิ่นก็เว้าในไลฟ์ของเพิ่นนั่นนะครับ บอยนี่เว้าในไลฟ์สดของบอยศิริชัยนั่นล่ะเพิ่นบอกว่าการสิไลฟ์สดร่วมกันครับบอยกับแอนนี่ครับมันต้องเวลาตรงกันจริงๆเวลาตรงกันแล้วก็ การอยู่นำกันนี่บ่แม่นว่ามันสิพร้อมเสมอไปเด้พี่น้องลางเทื่อก็ต้องพักผ่อนกลับจากคอนเสิร์ตมานอนพักผ่อน สิบุกกันขึ้นมาไลฟ์จังซี่นะครับ คือมันกระเลือดกระลาดมันขึ้นไลฟ์สดบ่ได้พี่น้องการขึ้นไลฟ์สดการออกมาเว้ามาจาอยู่หน้าสื่อนี่ครับมันต้องมีอารมณ์ร่วมกัน อารมณ์ร่วมแล้วก็เป็นอารมณ์ศิลปินพี่น้อง ถ้าอารมณ์บ่ดีหรือภาพลักษณ์ออกมาบ่ดีจังซี่ มันเฮ็ดให้บ่ได้ดอกมันไลฟ์สดบ่ได้พี่น้อง นั่นละ คือความหมายของบอยศิริชัยออกมาเว้าพี่น้องแต่ว่า ในชีวิตส่วนตัวเพิ่นสิขึ้นไลฟ์ตอนใดก็เป็นไปได้การกินข้าวกินน้ำการไป เยี่ยมยายสวยยายแตนจังซี่ อันนี้เพิ่นอยากไลฟ์ตอนใดเพิ่นก็สิไลฟ์นะ เมื่อมีความพร้อมนะครับ นี่คือความหมายคำของคำว่าการอย่าไปคาดหวังกับไลฟ์สดกุ๊กๆนะครับ คือ แฟน ลุงเข้าใจไอ้ FC กลุ่มนี้ได้ครับลุงเข้าใจ FC กลุ่มนี้ที่ติดภาพนะครับที่ติดตามแอนบอยติดภาพอยากเห็น คู่ฮักเพื่อนนี่จูจีกันอยู่นำกัน มีความสุขได้หยอกล้อกันนี่เห็นแล้วมีความสุขนำจังซี่นะครับ ที่บอยออกมาบอกนี่ก็คือ การไปอย่าไปคาดหวังหลาย ว่าสิเห็นนะครับอยากให้เห็นอยู่ตลอดอยากให้มาไลฟ์สดคู่กันอยู่ตลอดนะครับมันคือความหมาย ที่บอยออกมาสื่อนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนี่แหละครับ เพราะว่า อยากเห็นอยู่ตลอดจังซี่นะ อันออกสื่อสาธารณะพี่น้องการออกมาไลฟ์สดการออกมาพูดจาการมาคุยกับแฟนเพจ จังซี่นะครับ ถ้ามื้อใดยุ่งๆวุ่นๆว่ายๆนะครับแล้วก็งานการ สมาธินี่มันบ่ได้นะครับ สมาธินี่บ่ได้ จิตใจบ่ดีครับบ่ว่าจังใดออกมาก็ได้จังซี่บ่แม่นนะครับ บอยแอนบอยนี่เพิ่นเป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นการออกหน้าสื่อ การออกมาพูดคุยพูดจากับแฟนเพจจังซี่มันก็ต้อง มีความพร้อมนะครับ มีความพร้อม เทิงร่างกายเทิงจิตใจเทิงอารมณ์นำนะครับ นี่คือ ลุงศรีอธิบายคำเว้าของบอยนะครับ เรื่องคำนี้นะครับ